สวัสดีครับคุณแม่
เมนูต่อไปนะคะเราจะแกงผักบุ้งค่ะ แกงผักบุ้งแกงคั่วผักบุ้งแกงคั่วส้มผักบุ้งหรือแกงหมูเทโพ
ตกลงเดี๋ยวนะแกงผักบุ้งแกงคั่วส้มผักบุ้ง
หรือแกงหมูเทโพมันจะเรียกอันเดียวกัน
แกงหมูเทโพแกงคั่วผักบุ้งอ่ะโอเคเอ๊ะมันมีคำว่าส้มมาด้วยส้มนี่มันคืออะไร
แกงคั่วส้มก็คือแกงคั่วส้มนี่คือหมายว่าแกงคั่วส้มอันแกงเนี่ยมันจะเป็นสามรสเปรี้ยวเค็มหวาน เขาก็เลยเรียกว่าแกงคั่วส้มผักบุ้งหรือแกงหมูเทโพ
โอเคครับ
สองชื่อก็จะเรียก
เงียบไป
กับหมู
เดี๋ยวดูผักบุ้งก่อน ผักบุ้ง
ผักบุ้งเราก็ต้องเลือกแบบต้นอวบๆสีขาวๆผักบุ้งไทยส่วนมากใบจะไม่ค่อยใช้เราจะเอาใช้แต่ตรงต้นมัน
เป็นผักบุ้งไทยอะฮะ อ้าว ทำไมอะฮะ
นอกจากว่าใบถ้ามันอ่อนจริงๆสวยๆจริงๆก็โอเคติดเกลือไปบ้างแต่ว่าถ้าจะให้อร่อยนะเอาเฉพาะต้นมันจะอร่อยกว่า
อ๋อ
แม่จะเด็ด
แล้วเอาใบไปทำอะไรครับ
ทิ้ง
ฮะแล้วไม่เสียดายอะฮะ
ผมที่ถ้ามันอ่อนๆถ้ามันอ่อนๆก็น่ากินก็เอาไว้แต่ส่วนใหญ่มันแก่ๆเราไม่เอาเราจะเอาแต่ต้นมัน
เดี๋ยว โอเค
เราตัดเป็นท่อนๆ
หั่นไปถึงตรงไหนถึงจะรู้ว่าไม่เอาแล้วครับ
เราต้องเด็ดตรงโคนทิ้งไปก่อนอันนี้นี่ก็ระดับหนึ่งอันนี้ส่วนนี้เริ่มจะแก่แล้ว
รู้ได้ไงฮะ
มันจะเหนียวเหนียว
เดี๋ยวลองบีบให้ดู
มันเนี่ยมันไม่ออกเนี่ยมันไม่ออกแต่ถ้ามันอ่อนแล้วมันจะเด็ดได้อย่างนี้นี่ยิ่งเด็ดก็ได้นี่แต่ตรงนี้ไม่ค่อยไม่ออกเลยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
มันจะเหนียวเลยเนี่ยมันหักไม่ออกเลยเนี่ยมันเหนียวแล้ว
อ่า
แต่ตรงอ่อนๆมันจะแค่หักมันก็จะ หลุดแล้วทีนี้เราจะใช้มีดหั่นไปเลยเราจะกะเอาว่าช่วงท้ายๆที่มันแก่ๆเราก็จะไม่เอาเนี่ยใบมันไม่ค่อยสวย
จะได้ เคยไปกินที่ร้าน
เนี่ยตรงเนี้ยแก่ๆเนี่ยเราไม่เอาแล้วบางร้านนะเขาทำขายเขาเอาหมดเลยมันไม่อร่อย
บางร้าน อ๋อใช่ใช่เคยนะเคยไปกินที่บางร้านแล้วแบบเหนียวก็เคยนะ
เนี่ยเหนียวเหนียวแข็งแข็งนั่นแหละ
อืมก็จะให้ดูออกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อืม
แล้วเราทำกินเองเราต้องเน้นความอร่อย
นะต้องหัดสังเกตนะฮะทำอาหารให้ผู้ใหญ่ทานเนี่ยต้องดูว่าอันตรงไหนที่มันเคี้ยวยากนะฮะ เคี้ยวยากเราก็ต้องไม่เอานะฮะ
ใบไม่สวยอะไรก็ไม่เอาเพราะเราทำกินเองเราต้องเน้นสะอาดด้วยอร่อยด้วย
อืม
ประมาณนี้เดี๋ยวก็เราให้หมดเลยเดี๋ยวเราจะเลือกเอาตรงอ่อนๆน่ะ แกงให้หมดเลยเพราะเอาไว้มันก็จะทิ้งไปเปล่าๆแล้วเพราะมันเราซื้อมาไว้หลายวันมากเลยเนี่ยทุกอย่างเราก็อย่างที่บอกว่าเราไปตลาดที่เราก็ซื้อมาไว้ ใส่ตู้เย็นแล้วก็ทั้งสองวันเราก็มาดูเราก็ทยอยเอาออกมาทำอ่ะ ว่าอะไรทำก่อนทำหลัง ทำไปเรื่อยๆจนกว่าของที่เราไปจ่ายมามันจะเริ่มหมดแล้วหรอเราก็ ไปซื้ออีกทีเราก็ซื้อมาไว้หลายๆอย่าง จะได้เก็บได้ทำ เมนูไปเรื่อยๆแล้วแต่จะดัดแปลง
ทำไมแม่ถึงต้อง
เนี่ยเราต้องตัดแต่งเด็ดไปด้วยบางทีมันเน่าในตัวนี้เด็ดแก่ๆเด็ดทิ้งเลย
ทำไมต้องซื้อมาสต็อกในตู้เย็นเยอะๆฮะทำไมไม่ออกทุกวันฮะ
เราไม่ชอบออกทุกวันหนึ่งเหนื่อยสองเปลือง
อืม มันเปลืองอะไรฮะ
ค่าใช้จ่ายที่เจอนู่นก็นี่ก็ซื้อนี่แล้วก็สิ่งที่เราจะมาทำมันก็เราก็ซื้อมาเตรียมหมดแล้วสมมติว่าวันนี้เราจะ ทำแกงนี้นะก็ซื้อมาแล้วอีกรุ่งขึ้นเราควรจะทำอะไรเราก็ซื้อมาเตรียมไว้เผื่อไว้
คือออกทุกวันมันก็จะไม่ได้วางแผน
วางแผนด้วยแล้วก็เปลือง ประมาณด้วยเหนื่อยด้วย
อ๋อแล้วพอเห็นอะไรก็อยากซื้อหมด
อยากซื้อมา
ไม่ได้ควบคุม
ไม่ได้ควบคุมการใช้จ่ายไม่ได้ควบคุม รายจ่าย
อ๋อ
สิ้นเปลือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการประหยัดนะฮะก็คือ ต้องมีระบบให้กับการออกไป
การใช้เงินต้องมีการวางแผนการใช้เงิน
อ่า นะ
กับข้าวควรจะซื้ออะไรไว้บ้างแล้วควรจะกินกี่วันซื้อทีควรจะทำได้กี่ครั้ง
อ่า
นี่แม่เลือกนี่เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยมัน
คือ
หลายวันก็พยายามก็ให้ดูว่ามันไม่ดีเราก็ต้องเอาออกไป
แม่เป็นแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วนะฮะคือวางแผนการ
ทุกอย่างต้องวางแผน
ทำ กับข้าวนะฮะวางแผนมาให้ลูกๆนะฮะ
นี่
เชื่อว่าคุณแม่หลายคนก็คงเป็นนะฮะแต่เราแค่เราไม่ได้สังเกตนะฮะ โอเคฮะ
พวกนี้เราไม่เอามัน
คือเรา
เราจะเอาแต่ที่บนอยู่บนเขียงเนี่ย
ไม่เคยถาม แม่เพราะไม่เคยบอกนะฮะว่าเขาวางแผนนะฮะ
ดูค่ะ
นี่ ปริมาณเท่านี้เนี่ย
เดี๋ยวขอเคลียร์นิดนึง พอจะแกง ทำแกง คั่วส้มผักบุ้งหรือแกงหมูเทโพนะคะ สิ่งที่ใช้ก็คือผักบุ้งหมู เครื่องแกง น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม
มะกรูด
แล้วก็ใส่มะกรูดธรรมดาเขาต้องใส่ทั้งลูกแต่ทีนี้อันนี้ผิวไม่ค่อยสวยแม่ก็ผ่าเอาแต่ผิวมันแล้วกัน
มะกรูด นะ
เพื่อให้มันหอม
ใช้ผิวมะกรูดด้วยอันนี้
เนี่ยใส่ผิวมะกรูดธรรมดาเขาจะใส่ความเปรี้ยวใส่บีบน้ำมะกรูดลงไปแต่ทีนี้มะกรูดเรามันไม่ค่อยสดเราก็จะเอาใส่แค่นี้พอกินหอมหอมกับใบมะกรูด
อืมเอาแล้วที่เหลือทำไมฮะ
ธรรมดา ทิ้ง
หืม
เลยเพราะมันไม่ค่อยดีแล้ว มันแช่เย็นไว้นานเกินไป
อ๋อนี่เราแค่เจือเจือ
ให้มันแค่หอมหอม
อ่า
ต่อไปก็ โอเค
ทำอะไรต่อไป
ต่อไปนี้เราจะเริ่มต้น แกงคั่วผักบุ้งนะคะแกงคั่วส้มผักบุ้งหรือแกงหมูเทโพค่ะ
รู้จักเมนูนี้มานานยังครับ
รู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆค่ะ คนแก่เขาชอบเรียกแกงหมูเทโพเราก็ว่าหมูเทโพหน้าตามันเป็นยังไงทำไมเขาถึงต้องเรียกว่าแกงหมูเทโพจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเรียกแกงหมูเทโพเรารู้จักว่ามันก็แกงคั่วส้มผักบุ้งเราธรรมดานี่แหละแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าแกงหมูเทโพไม่เข้าใจว่าบางคนก็อาจจะใส่หมูใส่ปลาเค็มปลาแห้งสมัยโบราณเขาก็จะใส่
แม่จรรยาเป็นคนทันสมัยมากครับเมื่ออยากรู้อะไรก็ตามนะฮะก็จะเข้ามาหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะฮะ นี่เท่มากครับภาพนี้
ต่อไปนี้เราจะทำแกงผักบุ้ง หมูเทโพ
โดย
เราจะดูข้อมูลก่อนว่า แกงหมูเทโพทำไมเขาถึงเรียกว่าแกงหมูเทโพแม่ก็สงสัยก็เลยมาเปิดดูในนี้บอกว่าเขาก็บอกว่าแกงผักบุ้งดั้งเดิมใส่ปลาเทโพ ปลาเทโพก็คือปลาสวายชนิดหนึ่งของไทยในแม่น้ำเจ้าพระยาโอเคเข้าใจแล้วพุงของมันอุดมไปด้วยไขมันรสอร่อยส่วนชาวบ้านอยู่ใกล้ทะเลใช้ปลาทูกังส่วนหัวตากแห้งอันนี้เคยกินตอนสมัยเด็กๆผู้ใหญ่แกงให้กินแต่ว่าเราก็ยังต้องการรู้ข้อมูลที่ละเอียดขึ้นไปอีก แกงกับผักบุ้งอร่อยชะมัดเดี๋ยวนี้ใช้ปลาสละส่วนที่เป็นเนื้อตากแห้งไม่ทราบว่าชนิดเดียวกับปลาทูกังหรือเปล่า แกงผักบุ้งที่เก่าเป็นแกงใส่น้ำกะทิและลูกมะกรูดผ่าซีกลงไปด้วย โอเคนี่ตรงนี้เข้าใจแล้วหอมและอร่อยมากครับเดี๋ยวแกงผักบุ้งเทโพอย่างง่ายๆก็ใส่หมูสามชั้นเวลาเคี้ยวโดนหนังและมันหมูสามชั้นให้ความรู้สึกเหมือนเคี้ยวพุงปลาเทโพ ซึ่งมีหนังและไขมันคล้ายกันครับโอเควันนี้เราก็จะแกงหมูเทโพด้วยการใช้หมูสันคอหมูกับขาหมูส่วนหลังซึ่งมันจะเหนียวหนึบๆคล้ายๆหนังคล้ายๆพุงปลาเทโพเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลย
โอ้โหเท่มากครับอันนี้หาข้อมูลด้วย ตรงนู้นก็พี่แหม่มก็นอนรอกินนะฮะ
มองเห็นด้วย <laughs>